ตอนที่ 297 กองทัพตองอูคืนสู่มาตุภูมิ รุ่งขึ้นถึงวันกำหนดทหารตองอูจะยกกลับ เจ้าหนุ่มแจ้งว่าพระเจ้านรบดีคืนเข้าพระราชวังแต่วันวาน ตัวจะถอยทหารแต่ในบ่ายวันนี้ จึงพาตาละแม่มาส่งภายในแต่เช้าได้เห็นคารวะไว้ อันหนึ่งจะเด็ดยังหวั่นอยู่เกลือกตาละแม่เข้าชิดพระราชมารดาแล้วแม่เจ้าอยู่หัวเมืองแปรอุดมอุบายอันจะเสี้ยมให้เกิดระแวง จึงนำทหารตองอู101แต่งตัวคาดกระบี่เป็นขบวนตามไปส่งเสด็จตาละแม่ตัวนายคุมกองก็ใช้เน่งบาและเมื่อตัวพาตาละแม่เข้าไปถึงบริเวณฝ่ายในก็ให้คนตองอูทั้งร้อยหยุดอยู่หน้าบริเวณฝ่ายในนั้นเป็นที่ประกาศโดยลักษณะการให้แจ้ง ว่าวันนี้ ผีว่ามีเหตุขัดข้องมิได้ตัวตาละแม่โดยง่ายแล้วจะคุมคนตองอูทั้งนั้นเข้ามาปล้นพระราชวังเอาตัวตาละแม่คืนให้จงได้ และขณะตาละแม่ยังยุรยาตไปเคียงระหว่างทางไม่ทันขึ้นตำหนักหลวงนั้นเจเด็จก็ยังไม่วางใจถนัด จึงกำชับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่อย่างสำคัญยิ่งแล้วน้องท่านรักข้าพเจ้า จงตั้งจิตให้แน่วแน่ไว้อย่าให้หวั่นไหวเสียเพราะพระราชมารดา แต่ละแม่ก็แซงเยาว่า พระราชมารดาเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้าพี่ท่านจะสอนอย่าให้ฟังคำนั้นควรอยู่หรือ เจ้าหนุ่มก็ว่า ในเรื่องเช่นนี้ข้าพเจ้าสอนน้องท่านเห็นสมควรแล้ว ในคดีอื่นแม่เจ้าอยู่หัวย่อมจะตรัสโดยพิจารณาให้ตรง แต่ในคดีอันมีข้าพเจ้าแทรกอยู่ พระราชมารดาท่านจะพิจารณาโดยลำเอียงเพราะชังชื่อข้าพเจ้า ฉะนั้นอย่าถือโทษว่าแนะในทางไม่บังควรเลย กุสุมาแม่จงจำคำหนึ่งไว้ตกบ่ายได้เวลาข้าพเจ้าเข้าถวายบังคมลาตามประเพณีแล้ว หากการกลับกลายเสีย มิได้ตัวน้องท่าน ทหารตองอู101จะยอมตายอยู่ในพระราชวังแปรพร้อมด้วยข้าพเจ้า แต่แม่ก็หวั่นใจอยู่แล้วว่าพี่ท่าน อย่าเพิ่งวาดความคิดให้เห็นพิลึกน่าสะพรึงกลัวไปเลย สมเด็จพระราชบิดายังเป็นหลักชัยกั้นเกล้าเราสองอยู่ ไหนจะปล่อยการกลับกลายโดยไม่ท้วงติง เจรจากันเท่านี้พอถึงที่ตำหนักหลวงเจ้าหนุ่มก็ส่งตาละแม่ณที่นั้นและตัวเร่งกลับโรงทหารดูตะคยีสำรวจพลและตั้งแถวทหารให้โอเป็นที่เกรงแก่ชาวแปรทั้งปวงไว้ และจะเด็ดให้ทหารหมู่หนึ่งระดมเขียนประกาศ เที่ยวปิดไว้ทั่วทุกหนทางแพร่งเป็นคำกล่าวลาและสรรเสริญสันทวจริตไมตรีแก่ชาวแปรที่มีแก่ทหารตองอูให้เป็นที่ซาบซึ้งในกัปปะปิยะโวหารเป็นสัมพันธ์สนิทต่อกันไว้ชั่วกาลนาน และทหารตองอูเตรียมตัวแต่ก่อนและขานชื่อถูกถ้วนแล้ว ก็เดินขบวนจากโรงทหารที่พำนัก มาหยุดยั้งหน้าเกยประจำลานใหญ่สำหรับพระเจ้าอยู่หัวเมืองแปรจะสำแดงพระองค์ออกรับทหารตองอูถวายบังคมแต่บุเรงนองตัวนายและตะขยีผู้เฒ่าประหลัดทัพนั้น ไปคอยเวลาเช้าณที่เสด็จออกขุนนาง เบื้องนั้นรานองอยู่ในที่ออกขุนนางด้วย พยักเอาเจ้าหนุ่มและครูดาบเฒ่าเข้ามานั่งใกล้สนทนากันแล้ว อุปราชแปรรู้เรื่องที่ทหารตองอู101ยังจุกช่องคอยตาละแม่ก็สับพยอกว่า บุเรงนองท่านจะจากไปแล้วเกรงชาวแปรจะลืมร่างทหารตองอูหรือ จึงสู้ทิ้งกองย่อยไว้อีกกองหนึ่งเจ้าหนุ่มก็หัวเราะเอาแล้วว่า แต่ข้าพเจ้าเข้ามาพึ่งโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัว ก็รู้ตัวว่าครั้งนี้ทำการบังอาจเหลือเกินแล้ว แต่ครั้นไม่ทำการใหญ่ ภายหน้าที่มุ่งหมายไว้จะฉิบหายเสียหมด แม้นข้าพเจ้าจากไปแล้ว หากพระเจ้าอยู่หัวตำหนิโทษข้าพเจ้าประการใด นาท่านเห็นอัธยาศัยข้าพเจ้าสนิท วานทูลให้โทษที่หนักทุเลาลงเถิด รานองก็ว่าข้อนั้นอย่าปรารมเลย ข้าพเจ้าใช่ทำกิริยาเป็นมิตรต่อท่านเพียงที่นั่งอยู่หน้าบัดนี้ แล้วอุปราชแปรก็พยักเอาพนักงานผู้หนึ่งเข้ามา แล้วทูลไปถึงพระเจ้าอยู่หัวข้างในว่า บัดนี้นายทัพและปลัดตองอูรอรับพระมหากรุณาอยู่ แต่การข้างฝ่ายในนั้นเล่า ทั้งพระเจ้าอยู่หัวและพระอัครเทวี พร่ำสั่งความแต่ละแม่พระราชธิดาอยู่ พระอัครเทวีนั้น พอพระราชสวามีช่วยทำพระทัยให้ผ่องแผ้วขณะกาละแม่คืนเข้าเฝ้ามาเฉพาะหน้า ยินว่าบุเรงนองส่งตัวคืนเข้ามาแล้วจะรับไปเมื่อได้เวลางามด้วยประเพณีกระนั้น ก็กลับเอ็นดูในเชิงปฏิบัติของบุเรงนองขึ้น ข้างพระเจ้านารบดีนั้นคอยกำกับอยู่ ฟังแต่ละแม่โต้ตอบกับพระราชมารดา และคอยกล่อมพระอัครเทวี ให้สดับแต่คำที่พารื่นไว้ และพระอัครเทวี ยามดีก็ประพฤติสมด้วยลักษณะปิ่นนารี พระราชทานโอวาทแต่ที่สมควรแก่ตาละแม่พระราชธิดา สอนว่า ตกไปถึงแผ่นดินโน้น มาดว่าอิสริยยศและชาติกำเนิดเสมอกัน แต่ถิ่นเขาอย่าตีตัวเท่าให้เป็นที่บาดจิตประยุรญาติฝ่ายข้างเขาตองอู ตาละแม่ก็รับคำเอา แลพระอัครเทวีกำหนดภูษาอาภรณ์ทั้งสิ้นมิให้ได้ยาก แล้วก็เลือกนางชั้นเยาว์อันเป็นบุตรขุนนางเข้ามาฝึกราชการฝ่ายใน พระราชทานพระราชธิดาไปด้วย36นาง แต่ละแม่ได้โอกาสแล้วก็ทูลขอนางโชอ้วไปเป็นเพื่อนเดินทางด้วย พระอัครเทวีสอบถามได้ความว่า แม่ไม้ประขันบุญยีมีใจจำนงกระนั้นอยู่ก็จัดให้โดยดี ต่อถามถึงการเดินทาง แต่ละแม่ก็ทูลว่า นายทัพตองอูกำหนดจะให้พลทั้งหมดยาตราไปทางบก แต่แต่ละแม่และบรรดาชาวใน เผื่อมีตามเสด็จจะได้ไปทางเรือและบัดนี้บุเรงนองก็ให้นายกองพลเดินเท้า คุมคน101คอยรับกระบวนตาละแม่ไปสู่เรือณเขื่อนหน้าเมืองแล้ว ตกบ่ายตาละแม่สนานกายประดับภูษาอาภรณ์ทั้งปวงเป็นอันงามแล้วพอมีข่าวมาแต่นอกว่า ทหารตองอูรอเฝ้าอยู่ณท้องพระโรงที่เฝ้าแล้ว พระเจ้าแปรก็เสด็จออกพร้อมด้วยพระอัครเทวีและตาละแม่พระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ ก็ตรัสด้วยดีกับนายทหารใหญ่ฝ่ายตองอู แล้วก็เบิกเครื่องสูงสำหรับพญามหากษัตริย์ อันจัดไว้เป็นของบรรณาการส่งไปยังพระเจ้าตองอูมาพระราชทานแก่เสด็จ ครั้นแล้วพระเจ้าแปรปรารถนาจะทำให้ชอบการไว้ ก็ให้พ่อพราหมณ์เจริญพระปริชัยมงคล กระทำพิธีเจิมขวัญโดยไสยเวทแก่พระราชธิดาและเสด็จ ในท่ามกลางที่ชุมนุมเสนาอำมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ชาวแปรนั้น ครั้นแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จออกเกยหน้าพระลาน พร้อมด้วยบุเรงนองและตะขยี เจ้าหนุ่มเข้ากราบถวายบังคมถึงต้นที่ลาดพระบาทนำทหารตองอูทั้งปวง แล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ตรัสอวยชัยซ้ำขณะนั้น สมณชีพราหมณ์พฤทธามาตย์ราชปุโรหิตทั้งปวง ก็ลั่นฆ้องกลองประโคมฤกษ์ บุเรงนองก็นำทหารตองอูออกจากทวารเมืองแปรในเพลานั้น ส่วนตาละแม่และนางกำนันทั้งปวงเสด็จออกประตูพระราชวังด้านเหนือ ประทับวอมีม่านทองป้องปิดมิดชิด ชาวพนักงานและเนงบากับทหารตองอู101ก็เชิญเสด็จไปที่เรือใหญ่หน้าเมือง พระอัครเทวีก็เสด็จไปส่งตาละแม่ถึงหน้าฉนวนด้วย ตาละแม่ก็ถอยเรือเลิกเดียวกับที่ทหารตองอูถอยทหาร ครั้งนั้นเป็นความอาลัยเกิดแก่ราษฎรแปรใหญ่หลวงหนักแล้วมาดว่าต่างชาติชาวเมืองแต่อยู่ยากแรมศึกหงสาวดีช้านานมาชนี้ อัธยาศัยไมตรีหวานน้ำจิตชาวเมืองทั้งสองฝ่าย ก็ผูกพันดังสังขญาติกัน เหล่าหญิงชาวบ้านอันพ้นวัยกลางอดสูน้อยอยู่ริมทาง ยามทหารตองอูเดินกระบวนผ่านไป ที่เห็นคุ้นหน้าก็ร้องสั่งว่า เผื่อเบื้องหน้าอายุยืนอย่าลืมเวียนมาเยือนชาวแปรอีก เจเด็จแลทหารตองอูออกทางกว้างเลียบคันน้ำเดินพลแต่พอสบายมิได้เร่งม้าเร่งช้าง ส่วนทางน้ำนั้นอ้อมกว่าทางบก มาดว่าเรือจะกินลมไปเร็วกว่า ลางทีวันหนึ่งคุ้งน้ำหันเข้ามาประจบทางเดิน ทหารที่เดินบกก็อาจเห็นเรือลำทรงตะละแม่ได้ ต่อตีหางแยกกันไปแล้ว ชั่วครู่ชั่ววัน กลับเข้าทางร่วมก็เห็นกันอีก เจเด็จสั่งเนงบาตัวนายคุมเรือไว้ว่า เมื่อเดินทางไปก่อนให้หยุดอยู่ห่างชายแดนเขตตองอูแขวงนอก อย่างน้อยอย่าต่ำกว่า100 เส้นเป็นอันขาด แต่ตาขยีนั้นห่างแปรมาชั่วราตรีหนึ่งจึงว่าด้วยเจ้านายทัพว่า กระไรหลานท่านมาทรมานตัวเอง ถึงหากจะไปกับเรือ พลไพร่ล้วนแต่รักท่าน คงไม่คิดท้อ ว่าตัวนายใฝ่สุขเสียแต่ผู้เดียวดอกเจเด็จจึงว่าเป็นพระคุณครูท่านแล้ว ที่ว่ากล่าวทั้งนี้ อันหนึ่งบัดนี้ ข้าพเจ้าใคร่อยู่ลำพังห่างตาละแม่เหล่าสตรีทั้งปวง ประสงค์จะกำหนดการข้างหน้าให้ครบถ้วนไว้ ขืนลงเรือร่วมตาละแม่เล่า นางนั้นไม่แจ้งความคิดภายใน ก็กลแต่จะชักให้ข้าพเจ้าพาที และสำราญด้วยการเฮฮาเสีย ตะขยีฟังกระนั้นก็แจ้งว่าเจ้าหนุ่มเป็นทุกข์ถึงการภายหน้าใช่น้อยแต่เรื่องนี้เจเด็จไม่ได้ปริปากให้รู้ ทั้งครูเฒ่าก็เห็นเป็นการภายในเหมือนข้อยุ่งในเรือนญาติเอง จึงไม่อาจออกปากแน่นอนลงไป เพียงแต่ทักไว้พอนำสติว่า หลานท่านทำการครั้งนี้ประหนึ่งมัดตัวเองเข้าหลายตลบ จงตรองข้างปลดเปลื้องให้สุขุมแน่แก่ใจเถิด ข้าพเจ้ายินว่าท่านเที่ยวเปล่าความ อ้างรับสั่งพระเจ้าตองอูณเมืองแปร แล้วก็มีใจสะดุ้งอยู่เกรงพระเจ้าตองอูจะกลับถือเป็นโทษซ้ำได้ เจเด็จก็วิตกอยู่หากหัวเราะด้วยอารมณ์อันไม่รู้พรั่นแลว่า ข้าพเจ้าพลาดครั้งนี้ ก็คงฉิบหายสิ้นตัว นอกกว่ามังตราเจ้าอยู่หัวจะกริ้วขนาดใหญ่แล้ว ยังจะดูหน้าและมีหูไว้ยินเสียงชาวแปรหยามไม่ได้อีก ข้าพเจ้าทำการแต่ก่อนมาดว่าจะเป็นกลางที่รบก็ไม่เคยคิดทำการกลดั่งคนลิ้นตลกถึงหูลวงเขาเลย แต่ตกมาครั้งนี้จวนตัวไม่ทำเป็นคนเจ้าเล่ห์เห็นว่าจะอับจนเสีย ครูท่านเหมือนอยู่หลังม่านรู้เล่ห์ที่ข้าพเจ้าจะออกรำแล้ว วานอยู่หัวและนึกตำหนิว่าข้าพเจ้าเนื้อแท้เป็นคนร้อยเล่ห์มารยา ครูกะเหรี่ยงก็ว่า ข้าพเจ้าฝักใฝ่ในท่าน และเอาใจช่วยเป็นพ้นประมาณแล้วท่านรอดตัว ถึงหากจะด้วยอุบายใด ข้าพเจ้าหรือจะคิดหยามเอาภายหน้าได้ แต่จะเด็ดนั้นตกเย็นแดดอ่อนก็ชวนตาคยีแลนาคาตเชโบนั่งม้าสนทนากัน และคอยสะกดใจมิให้นึกวุ่นวายถึงลูกสาวครูให้เป็นที่หลายกังวล ตกกลางวันแดดจัด หรือกลางคืนเดือนกระจ่าง ก็นั่งกูบช้างสงบอารมณ์แต่ผู้เดียวตลอดทาง ล่วงน้องเพนวันหก นับแต่ออกจากแปรก็ตกชายแดนแขวงนอกเมืองตองอู